เนื้อคู่และเจ้ากรรมนายเวรมีจริงไหม ถ้าเราศึกษาในอรรถกถาชาดก ซึ่งเป็นคัมภีร์รองของพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็จะพบคำว่าเนื้อคู่ พบคำว่าคู่เวรนะ แต่ว่าบุพกรรมในอดีตไม่สำคัญเท่ากับกรรมในปัจจุบันที่เราทำ ซึ่งจะส่งผลไปในอนาคตอีกเบื้องหน้าอีกนานแสนนานเลย สำหรับชีวิตคู่นั้นนะ ถ้าเกิดเราอิงในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านให้หลักไว้สี่ประการ เรียกว่าสมชีวิตธรรมนะ ก็คือมีจาคะเสมอกัน มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน นี้ชีวิตคู่จึงจะเจริญรุ่งเรือง อยู่กันได้ยืดยาวนะ ฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องคู่กรรมคู่เวรนะ ดำเนินชีวิตในปัจจุบันให้ดี สั่งสมบุญให้เต็มที่ทั้งทานศีลภาวนา ขอให้ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิต เจริญสุขเจริญธรรมนะ เจริญพร